ท่านผู้ชมคะกราบสวัสดีนะคะ แฟนคลับแฟนช่องนะคะ ตอนนี้เฮาอยู่ที่ วัดบรรพตสันติวันนะคะท่านผู้ชม แอดสิพาท่านผู้ชมนะคะ ไปส่องจอมปลวกขอโชคลาภกับภูมิเจ้าที่อยู่ในวัดนะคะ ซึ่งเคยมาก่อนหน้านี้นะคะครั้งแรกที่มาส่องนะคะ เลขมันออกเจ็ดห้านะคะงวดนั้นนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมลงไปข้างล่างนะคะ ค่ะท่านผู้ชม พี่น้อง เดี๋ยวแอดพาท่านผู้ชมลงไปข้างล่างนะคะ พี่น้องมองบริเวณนี้นะคะ แอดมีความรู้สึกตลอดเลยเด้ ว่าอยากคือมีปูกับยาพญานาคเพิ่นอยู่สองข้าง อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเนาะ แต่ก็เคยอธิษฐานไว้อยู่คันผู้ขามีโชคมีลาภมีบุญวาสนาก็สิได้ สร้างซอยเพิ่นนะคะ แต่เพิ่นก็บ่ได้ว่าเด้พี่น้องเพิ่นบ่เคยว่าเด้ เพิ่นบ่เบาได้พระอาจารย์เพิ่นมักอยู่แบบ เงียบๆแบบสมถะนั่นไหมคะท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมีความรู้สึกว่ามีปูกับยาอยู่สองข้างนี่ไหม นะคะ มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ก็เลย เมื่อนี้พาท่านผู้ชมนะคะ หลายคน เอ่อที่ยังบ่เคยมาก็อยากให้มาพามาอีกนะคะ ว่าพาไปแน่หมองนี่แหละพาไปชมไปเบิ่งแน่ไปขอโชคลาภแน่ เธอมีโชคลาภกะเฮ็ดบุญนำกันได้เด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าแอดเอ่อ ว่าสิเอาเก้าอี้มา เอ่อถวายก็คือวัดนี่แหละค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็สะสมเงินได้แล้วก็ประมาณ สี่พัน เนาะค่ะเนาะ แอดจะเอาเงินไปซื้อเก้าอี้นะคะ ก็มีหลายคนทักมาอยู่นะคะว่า เอ่อเก้าอี้โตเท่าใดเนาะ เธอเพิ่นอยากเฮ็ดว่าจักโตจักโตสิแม่พี่น้อง นะคะ แอดกะว่าท่านได้ไปเบิ่งเก้าอี้อยู่นะคะ มันนี่ก็มากับเอ่อ แม่สีกับแม่ดีมนะคะ เคยมาเอาอยู่นะคะ สาธุภูมิเจ้าที่ ลูกหลานขออนุญาตบาดคำเด้อ ขออนุญาตเจ้าของสถานที่ขอทายถ้ำ ถ้าเกิดว่าผู้ขา เอฟ ซี มีโชคลาภก็ขอให้เห็น ให้เป็นสามตัวเนาะแม่สีเนาะ ค่ะสาธุนะคะท่านผู้ชม
เอาให้มีโชคมีลาภให้มีดวงเด้อให้ลูกให้หลานส่งท้ายปีเก่าได้ให้ได้เด้ คือบ้านคือเมืองได้ให้เห็นมื้อนี้เอา ตามตัวแดงจึงพึ่งอยู่เด้อมื้อนี้เด้ออาสาธุไปสีบ่ตัง
หวยรัฐบาลไทยวันที่
โอ้ยบ่ได้สา
โอ้ย
บ่ได้แบกสากมานั่งนำ
อย่าตื่นอย่าโถงเด
ไว้แม่ว่าเฮ็ดหยังในหนัง้ดีมันเลย
อ อย่าตื่นอย่าสูงลูกหลานได้ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภขอดวงมื้อนี้ วันที่สิบหกธันวานี่ล่ะ
วันที่สิบหกธันวาคม
ให้ลูกหลานถึกได้ ให้สามตัวแดงจึงครึ่งสังกัดลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งโลดเด้อบอกลูกบอกหลานนะ อ้าวห้าหกคนลูกหลานมานี่ล่ะ
มาขอกับเทวดาวัดภูแกบเฮานี่เนาะครับเนาะ
ไม่ได้นะสาธุอ่า เสพบ่ตัง
จ้ะ เสียบได้อย่าบอกแม่สี
เสพบ่ลง
เสียบเพิ่นบ่ได้เอายกกระถางเพิ่นเอาออกมาเฮ็ดเสียบไม้ก็ดูอ่ะ เสียบลงว่าหั่น เอ้ยได้การค่ะ
เอา
สาธุ
ไม่เป็นไร
เห็นอยู่บ่เลข ส่องเบิ่งน้ำองค์เพิ่นเห็นบ่ เมื่อนั้นจอมปลวกไปใส่แล้ว
สงสัย มาอยู่ถึงผู้ใดบ่ได้มีจอมปลวก
บ่ยอยู่นี่มีอันนี้
นี่นะนะใส่ไปปลูก
เอ๊ะ <laughs> ผู้ใดไปทำลาย
จอมปลวกเพิ่นล่มละ
โอ
อืม
บ่มีคนทำลายเพิ่นล่มเองเพิ่นบ่ให้เลขที่จอมปลวก
้ บ่ โอ้แสดงว่าเพิ่นสิให้มองไม้ซั่นน่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อเฮ็ดจะได้บัง
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็เป็นสถานที่ มองนี่ก็คือเฮามาขอโชคลาภกับภูมิเจ้าที่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนมานี่เคยเห็นเป็นจอมปลวกแล้วค่ะ เคยมากับเอ่อแม่เน่านะคะ เคยได้เลขอยู่นี่แหละพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้จอมปลวกบ่เห็นแล้ว
รุ่นนี้ได้อยู่บ่แม่ตัง
แล้วแต่
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับที่
เสียบมองได้ได้ก็ได้
ได้เห็นชัดเจนเอ่อ เอาเขียนให้สามตัวตรงๆเด้อ ลูกหลานจะได้มาร่วมทำบุญนำเนาะครับเนาะ
แสดง แสดงว่าอยู่จอมปลวกบ่เห็นเพิ่นสิใหายอยู่พระลานหินหรือว่าใหายอยู่โตเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวพี่น้องส่องไปนำกันเด้อผู้ใดสิตาดี เห็นเป็นโชคลาภนะคะ
ต้องใช้เอาไป รูปใส่เปง
เพิ่นศักดิ์สิทธิ์เด้อเนาะน่ะเนาะ แต่ก่อน
เดี๋ยวจะเฝ้า
เพิ่นก็มีประวัติแต่ว่าเราก็บ่รู้ประวัติเพิ่นชัดเจนแต่ว่าสถานสถานที่แห่งนี้เพิ่นก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ไปรูปหินพระสีมู่สิรูปมองใดก็ได้
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ได้อยู่นี่โอ
เออมู่เป็นผู้ขอมู่
ครับ
้ย
เป็นรูปหินเนี่ย
เป็นถ้ำแกบ
เอาอันแป้งไปรูปหินเนี่ยหินนาหินเนี่ยนาผาน่ะก็ได้นี่
บ่
มองดอกไม้นี่นะเฮ้ย
อยู่ไสแปลงอันนี้นะผู้สาวไปทีแล้วแม่ดีอยู่ไส
เอาว่านี่แหละแป้งอยู่ใส่ละ
ฮะ รูปใส่ให้แม่ตัง
นั่นแหละ นั่นนะมองนั่นนะ
มองนี่
แม่นเอากระถางยับไปจังน้อยนี่
นี่นับไปทุกที่เผยหมอนโอ้ ตั้งไว้นี่แล้วก็ถามมาได้โอ้ย
เกิดมาก็เห็นโลด
โอ้
ลูกขึ้นมาจะสีบ่ตัง
ใส่อีกใส่อีก
ใส่อีกบ่เฮ้ย
ใส่อีก
อ้าว
กำลังสิได้อยู่
ให้ลูกหลานเห็นได้
บ่รู้จักประวัติเพิ่นเนาะครับเนาะ
โอ้ยเพราะว่าลูกหลานทุกข์ยากปากหมองเด้
เว้าไปมันจะบ่ถูกต้องก็เลยบ่เว้า
ให้ลูกหลานได้ได
ก็คือศักดิ์สิทธิ์เนาะครับเนาะ
้วันที่สิบหกนี่โอ
ส้ถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีหลีอันนี้
ย เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ให้ไผเขามาส้มก็ให้โชคให้มาเนาะแม่สีเนาะ
ให้โชคให้หมานให้ได้เลขให้ได้เบอร์เถิดสุขูสุคน คันบ่อันนี้ก็ให้เขาฝันเด้อสามตัวแดงจึงคืนอยู่ให้ลูกให้หลานได้เห็นเด้อ
แม่ คือเว้าถืกใจแท้ให้เขา
อืม
ไพ่เป็นกำลัง
ฝันนี่ล่ะ
ให้เขาฝันให้ลูกให้หลานเห็น
ขอ
เนาะแม่สีเนาะ
ให้ลูกให้หลานเห็นได
ครับ
้
เอาไปเบิ่งน้ำกันเด้อครับเด้อ
อืม
อยู่อยู่ดอกไม้ไปพุ่นเนี่ยเออนั่นล่ะเห็นแล้วเนี่ยนั่นล่ะ
โอ้ยลูกไปใส่แม่ตังหั่น
เฮาก็ต้องขอเพิ่นให้เห็นจับเจือตัวเนาะหูแจ้งตาใสตัวเนาะ
โอ้
ขอแล้วก็ให้ได้สามตัวตัวเนาะ
เอา
เอาซ่องบัดนี้พี่น้องซ่องน้ำเดียวบานนี่
นี่ทูบคือบ่ไหม
ไม่โยเดี๋ยวจังเบิงเบิงอันพุ่นก่อนก็ได้
เนาะ
เดี๋ยวซองทางพุ่นก่อน ว่าผู้ใดสิเห็นเป็นตัวใดเพิ่นสิเขียนเลขให้ละไป เดี๋ยวเด้อให้เพิ่นเขียนซะก่อนเพิ่นบ่ทันได้เขียน
บ่เรายังจับปากกาอยู่บ่วะ
เนาะ ไว้ก็แม่นแล้วเนาะเอา
จับปากกา
เห็นอยู่บ่สิเห็นอยู่บ่สิ
เห็นแล้วเฮ้ยให้ลูกให้หลานเห็นได้
ฮะ
โอ้ยอย่าปิดอย่าบังลูกหลานเลย
จะตั้งขยับให้เบิ่งน้ำแหน่
โอ้ก็จะเบิ่งตัวเดียวเนาะข่อยก็ได้
เอา อืมอืมเบิ่งไอ้เกียน
เวลามันทุกข์ยากแท้
ฮะ
สาธุ
อยากปากมองแต่ผู้ใดก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เดี๋ยวเด้อ
โอ้ย ให้เห็นเด้
โอ้ เดี๋ยวคือว่าหนึ่งบ่แม่นหนึ่งเจ็ดบ่แม่สีเฮา
อ ใส่
เฮาเฮาเบิ่งให้นี่เนาะจักกะแม่นเนาะพี่น้องเอ้ยตามสายตาไผมันเด้
บุญบันเฮามื้อใดน่ะไพ
ยี่สิบสี่
วันที่ยี่สิบสี่นะครับเนาะ
ยี่สิบสี่มกรา
ครับ
เอาพี่น้องเบิ่งน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
เออ มาเบิ้งแม่ดีมาเห็นกันบ่มาเบิ้งผีผีอยู่กองผีมันจังไกล
มาเด้อครับเดินมารวมทำบุญที่บรรพตสันติวันนำกันเด้อครับเด้อ
เข้ามาไก่ผู้หลานจะไปนั่งไก่ปานนั้น
โอ้ยก็เบิ่งก็บ่ค่อยเห็น
บ่เป็นหยังเพิ่นเห็นเองดอกเพิ่นนั่งใส่กะเฮาก็
หยังก็ดี อันเพิ่นสิให้เพิ่นนั่งอยู่พี่ก็ให้เห็นโลด
แม่นความตะไก
เห็นอยู่บ่หั่นนี่
เพิ่นที่เขียนให้เพ้อเวอร์อยู่
ใจเย็นๆเฮ้ยเพิ่นกำลังเขียนอยู่
โอ้ยหนึ่งสามหก
ฮะ
หนึ่งสามหก
ไอ้เสีย
ไม่เห็นเลย
ตรงนี้เห็นเป็นอัน
แต่แล้วผมเห็นเป็นหนึ่งสามหก
ไม่เป็นไรเนี่ย
ไม่อยู่บ่นี่นี่
เลขทูป
เอาไตไตโอ้
ขอให้ตรงกันเด้อจังบ่ได้เปลืองเงิน
อืม
มันเป็นเลขตัวเดียวกัน
รูปอยู่บ่บ่แม่นบ่สลิปใส่แล้วก็เบิ่ง
แต่ไพ่เป็นมือร่วมเหรอครับวันที่ยี่สิบสี่
แม่น
โอ้เป็นมือร่วมมือถวายเนาะครับเนาะ
ยี่สิบสี่เป็นวันรวมยี่สิบห้าเป็นวันถวายบ่แม่นบ่
ครับ วันที่ยี่สิบสามเป็นวันโฮมบ่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เป็นวันโฮม
ยี่สิบสี่เป็นวันรวมยี่สิบสี่น่ะเป็นวันฉลองนี้ลาวด้วย
เพิ่นเฮ็ดพิธีหยังเนี่ยครับ
ก็กองบุญพร้อมเด้เราให้กองบุญพร้อมเด้กองบุญเดือนสี่พร้อมขึ้นเฮือนแล้วพร้อม
อ๋อมีกองบุญเนาะครับเนาะ
บุญพระเวทเดินซี่ถวายเฮือนขึ้นเฮือนไหม
แม่น เออแล้วก็ถวายเข้าแล้ว
แล้วกับไขประตูเล้า
เออ
นะคะท่านผู้ชมคะก็สำหรับผู้ใดที่โชคดีมีโชคลาภคันผู้ใดอยาก มีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญน้ำก็ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะแอดก็รวบรวมเงินนะคะที่จะซื้อเก้าอี้นะคะถวายกับวัดนะคะถ้าผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากร่วมก็ได้นะคะห้าบาทสิบบาทบ่ว่ากันนะคะท่านผู้ชม
แม่นอยู่บ่
ตอนนี้ก็ได้แล้วประมาณสี่พัน
แม่นอยู่บ่
บาทนะคะท่านผู้ชม
มึงพามาอยู่ในเรื่อง
เห็นได้บ่เฮ้ย เอาหมดสมอง
แล้วไพ่เห็นตัวใดล่ะ
มองนี่
บอกให้เด้อ
มองนี่ละเพิ่นสิให้ข่อยหูเลย ได้แน่นอนงวดนี้เบิ่งข่อยสิเอาเดี๋ยวข่อยนั่งเล่นก่อน
นั่งเบิ่งเบิ่ง
เนาะ นั่งเล่นซะก่อน สี
อ่า
เลขสี่บ่สีอันนี้
อยู่ไสอ่ะ
มันสิมีเลขสี่อยู่บ่วะ มันคือเลขสี่เนาะ
เลขสี่แล้วตัวทางนา
ไส
แม่นอยู่บ่ดีม
ตัวทางนาก็เห็นอยู่เลขสี่ตัวเดียว
สี่
สี่เจ็ดนะ
เด้ก็
นี่นี่
เอา
เห็นอยู่
ตัวนี้นี่นี่นี่
แม่สีนี่เฮ้ย
นี่นี่สี่นี่
บ่ค่อยบ่เห็นเลขสี่ตัวเดียว
ใส่ใส่ยกฟ้าเอาสีไหมก็ดู
อยู่ไสอ่ะ
สีให้ เอฟ ซี เบิ่งก็ดู
นี่ นี่
ใส่ละคือบ่เห็นใหม่คนละบาทนี่
นี่นี่ นี่นะ
ใส่นี่บ่เอาสีไว้สีไว้
นี่นะสี่หยังสี่เจ็ดบ่
โอ
สี่เจ็ดบ่ครั้บ
บ่แม่นอยู่บ่
พ่อแม่สีเห็นสี่เจ็ด
นั่นนะนั่นนะ
บ่
นี่นะ
โอ้เจ้ากระตาดีอยู่เนาะเอ๊ะเลขสี่คือสัตว์เลยแม่สี เนาะแม่สี
อืม
พี่น้องเห็นอยู่บ่แม่ดีมเห็นตัวใด
แม่นอยู่บ่มาเบิ่งทางพี่แม่ดีมาเบิ่งทางพี่
เห็นเลขสี่ตัวเดียวก็บ่เห็นเลขอื่น
เห็นนะ
เอามันคือกันบ่มองเดียวกันบ่
อย่าเบิ่งทางค้างมามาพี่มาเบิ่งทางนาพี่
มองเดียวกันบ่
บ่คนละมอง
เจ้ามาเบิ่งทางนาพี่
เพิ่นนั่งเล่งของเพิ่นอยู่หั่นละ
หึ
โตนั่งเล่ง
พี่มาเบิ่งทางนาพี่มันจังเห็น
อันอันนี้บ่สีอันสีสีนั่นสี
แม่น
โอ้แม่ความหมายอยู่เห็นเป็นก็คือเลขสี่
แต่ว่าผมเห็น ภาพเปลี่ยนอยู่เลย
ตัวตัวนี้แม่นหกสามอยู่บ่ตัวนี้
เอ๊ะ
หกสามแม่นบ่
แม่นอยู่บ่หกสามเขาว่า
เอ๊ะอยากคือเนาะสีเนาะเอาสีสีให้เอฟซีเบิ่งหน่อยสี
นี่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 ตัวนี้นี่ นี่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 หกนี่สามนี่
โอ
ผมเห็นหก้หนึ่งสาม
ย
แม่นอยู่บ่
หกมาทีแรก
เลขหกคือสัตว์แท้
นั่นล่ะ
เอากล่องลงให้พี่น้องเบิ่งก่อนแม่นอยู่ เห็นน้ำอยู่ตัวเนี้ย
นั่นน่ะ
เอาลงก่อนพี่น้อง
หกสามจะคือว่า
หกสามเฮ้คืออยู่เนาะ
นั่นน่ะ
หกสาม
อืม
แม่นแม่นคืออยู่คืออยู่
เนี่ยไปจุดไปใส่แล้วถูกมัน
คืออยู่ เอาไว้ใส่กระถาง
บ่
เลขตัวเดียวกันอยู่บ่เลขถูก
ท่านได้เห็นถูก
เลขทูบออกหรือยัง
เอาละบ่ไอ้เสียง กำลังเถอะ ให้เห็นคักเลยหกสามกับสี่เจ็ดนั่นน่ะ
ตัวแรกเป็นเลขเจ็ด
นี่ แม่นบ่ไอ้เสีย
แม่นความโต
เลขเจ็ด
กันก็เห็นคือโตเฮ้ย
อ่า
หกสาม
นี่นี่ว่ะ
แต่ว่ามองกลางมันคือเป็นเลขหนึ่งสีตั้งไตนั่นดำๆลงมานั่น
นี่ นี่นี่ นี่ใส่ นี่นี่
บ่เออ
บ่ พี่พี่พี่
จะคือบอกหกหนึ่งสามแหมแม่นบ่สิ
บ่
ไอ้แม่ทีมนะก็ตาตา
แม่นบ่เอาเบิ่งกัน
เนี่ยให้เบิ่งนำแหละ
ดีอยู่
นั่นนะนั่นนะนั่นนะนี่นี่
เอาหั่นน่ะเอาโตมาเบิ่งแม่นอยู่แม่นความแม่สี
โอ้เอาแล้วคือว่าจะเบิ่งอยู่ในกล่องคือตัวเนาะ
บ่นี่เบิ่งกล้องบ่เห็นเลยนี่
เย็น
จะเบิ่งอยู่ไสอัน
ต้องเบิ่ง นี่นะนี่นะนี่นะนี่ หกสามนี่นี่
หกสามเห็นที่กันอยู่
แม่นอยู่บ่ นะเจ้าเห็นอยู่บ่
ผม เห็นหนึ่งสามหก
เห็นนะสี่เจ็ดนี่สี่เจ็ดนี่
อืม โอ้
เห็นอยู่บ่เจ้าเจ้าเห็นหกสามอยู่บ่เนี่ย
เห็นแต่หกตัวเดียวหั่นนะ
กันเห็นหกสาม
นี่นะหกนี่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 
เออพี่ เออเออเห็นอยู่หกตัวเดียว
นี่กับสามนี่สามนี่นี่
แม่นแม่นสิ
เห็นหกตัวเดียวอันนั้นนะ
บ่
กันก็เห็นหกสามแต่ว่าอันนั้นดำๆมันจะคือเลขหนึ่งทาง
อืม เข้ามาแม่ไก่
บ่บ่เห็นหกตัวเดียว
ใต้
โอ้ย
คอยหั่นนะ
บ่
ตามัวเด่นน้ำมูแล้ว
มาไก่บ่เห็น
ตาฟัง ถึงนอนแล้ว
เอามาเบิ่งไก่นั่นนะมึงอ่าไก่
เห็นแล้วแต่บุร้อยมาแดงๆมาให้รถ
เอามาเอา
บ่
มาบุญธรรมจะเขียนให้ตัวได้เนี่ย
เอามากล้องถ่ายไว้แม่ดิน
กาวมาขอบ
เอากล้องถ่ายไว้เบิ่ง กันว่า
ตายไปนั่นมันเนาะ
อืม
โอ
นี่มั้นไป
ย
เอาเสียไกลบ้างเสียไกล
ทางนาคืออยู่ไสทางหลัง
ให้ลูกให้เต้าเห็น
อ่า
ชัดๆแน่ท้อน
ผู้ขาก็เห็นตรงคือกันกับแม่สีนี่ล่ะ
ตัวใดตัวใดกัน
เอ๊ะคือไก่แท้แม่ดิมอะ
หกสาม
อ๋อทีนี้ก็ไปไปทางคุณนี่
สองสี
ไม่ใช่เลขหกเลขห้าใช่เลย
เห็นแล้วบ่ไอ้ไก่
โอ้เห็น
ไก่บ่เห็นแม่ดิมนี่นะนี่นะหก
แม่กับแม่นความแม่สีจ้ะ
ใส่
เลย
โอ้อันนั้นบ่อัน
ไม่สัตว์ป่านหยังเนาะ
โอ้
บ่
นี่นะ
โอ
สัตว์แท้
้
เห็นอยู่บ่
ค่อยประเห็นอยู่พี่ค่อยพี่ค่อยเห็นสามห้าแล้ว
เอาไว้สี
โน
พี่พี่พี่
มาเลย
แม่นสามหา
บ่
พี่ค่อยเห็นแล้วสามห้าพี่
บ่
แม่นครับ
เห็นไม่ได้เนาะบ่เห็นไม่ได้เนาะบ่
คักแท้
บ่
เห็นแล้ว
เห็นละทั้งนี้ก็เห็นอย่างน้ำมู
เห็นแล้วนะค่อย
นี่คือบ่ไปไสหั่นน่ะ
ใส่ ตากระมัว
สามหาตัวไงเนาะครับเนาะ
ตัวใหญ่อะนะ
ตากระมัวทั้งตา
แม่น
แม่น
เด่น
บัด
จะบอกเจ้าเห็นคือค่อยอยู่บ่เจ้าเห็นคือค่อยอยู่บ่
กูโมสามหานั่น ครับ เห็น
โอ
นะค่อยก็สามห้านะ
้ อยู่ใส่ละ
นะสีให้เบิ่งแล้วนะอีนะอีนะอีนะ
โอ้ย
ตัวบักไงหนึ่ง
ตัวใหญ่นี่นี่
บ่
นั่นละสาม
นี่นะเลขสามอันนี้ก็ห้านี่
นั่นละ
บ่
น่ะถือ
เด่นชัดกโมน่ะสามหานั่นนะ
ชัด
อ้าวแม่นความแม่ดีมเด้อบาน
โอ้
น่ะ
นี่
จักตัวใดเป็นตัวใดละบัด
ผู้บ่เห็นกับบ่ทันได้มีโชคตัวเนาะ
แน่นอนนะ
เอา
เห็นแล้ว พี่นะอยู่กองอาเซียนก็คัก
เพิ่นก็จะให้มือสุดท้ายพุ่น
สามห้า
แมน
นี่
เนาะ
เอาตัวนี้บ่แม่ดีมบ่แม่นอยู่บ่
ชัดเจนแต่สามหา
แม่น
แม่นบ่นี่
แม่นแถโหนคัก
นัก
เนาะ
เอาคนที่ให้ตัวนี้ละ
นะสามห้า
ก็ต้องเอาหลาย
อันนี้บ่เฮ้ย
คักที่บ่จะบอกหวาย
ตัว
วายเมนอีหลี
แม่นอีหลีนะเลขสามกับคนเธอเลขห้าก็คัก
เอาสีใส่กล่องให้ เอฟ ซี บ้างไหม
สีเส
เอาไม้เนี่ยไหมไม้สีให้เขาเห็นในกล่อง
สีเสสีไหมพี่บอกสีหิน
สีพุ่นละเออนั่นล่ะให้มันเข้ากล่อง
นี่นะเห็นนะ เห็นนะ
โอ้
นะเลขสามอันนี้
เลข
อันนี้ก็เลขห้านี่
โอ้จ้าจ้าจ้า
เออคักคัก
สาธุเด้อพี่น้อง
อืม
เห็นอยู่ว่าตาไก่
โศกหมานเฮ็ดบุญน้ำกันพี่น้องคะ
อืม
เอาบุญพระเวทน้ำกันไขประตูเล่าแล้วก็
นะ
เห็นบ่
ถวายเฮือนไม้เฮือนผู้ไทยหยอก
เห็นอยู่บ่ คืออะคือ
เห็นอยู่บ่ไก่
ไทยหยอกับไทยอันผู้ไทย
ไก่บ่เห็นนะ
ไทยโสไทยหยอ
เพิ่นได้ได้ให้
อ่าเออเออนะคักแท้
เพิ่นสิให้ในความฝันก็ได้ดอก
นี่คือกลับหลังหู ทูบอ่ะ
นะเจ้าเบิ่งอยู่ของมันจะเห็นหรือบ่
เพิ่นยังบ่ทันได้หายถูก
เห็นบ่
อืม
เพิ่นหายอยู่นี่ก่อน
อืมเห็น
แม่นความแม่ดีมอยู่เด้อสามหาพี่น้อง
ฮะ
อืม
เนาะแม่ดีมเนาะ
สามห้า
อ๋อ
แล้วไพ่เอสตัวได้เกาะที่แรก
สามห้า หกสามบ่
หกสามนะครับเนาะ
อันนี้พัดสามห้า
หกสาม
อันนะ
หกสามสามห้า
สามหาสามหก
เนาะ
โอ้ใกล้ๆกันตัวนี้
อ้าว แต้มหนึ่ง
กับสี่เจ็ดวันนั้นสี่เจ็ดก็ได้
หก หกสามแม่สีนะ
หกสามสามหกตัวเดียวกัน
แอดมินเขียนสามหกแล้วเห็นหกสามเขียนสามหกกลับเอาพี่น้อง
อืม
นะคะ
เอาเด้
สามห้าสามหกเหรอเนาะ
อ บุญน้ำกันนะ
คักเห็นนะ
เนาะ
เพิ่นสิให้เฮาก็สิมีโซ่ค่ะล่ะเจ้าที่เจ้าฐาน
อืม
อืม
เป็นไงเนาะ
บ่แม่นธรรมดาได้นี่เป็นธรรมได้นี่
เกิดมากกับทุกข์กันเนี่ย มันจะไปให้
ค่อยน่ะฝันเห็นแต่งูบ่เฮ้ยหมอ
ว่า
เนาะ
เอ้าฝันเห็นงูสองมือแล้วได้เดี๋ยวนี้
โอ้
แปลว่าจังไดพี่น้องบ่แม่นเพิ่นอยากให้ซอยเอ็ดแก้สร้างบ่เนาะบ่า
โอ้ก็
นี่เดี๋ยวเลขตัว
เนาะแม่สิ
ฮะ
อยู่ก่อนสิ
ไปใช้ใช้เบิ่ง
บางทู
คือให้
เลขทูปตัวใด
เนี่ยคือศูนย์เจ็ดศูนย์บัดนี้แปดศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์บ่
แต่ว่าซัดอีกสามหาสาม
จัดเนาะ
อืม
ชัดคือหยังมันพุ่นน่ะ
อืม
เห็นคัก
เอ้าอันนี้อีหยังเลขหยังแม่สีไผ
ใช่
แล้วถูกหันแล้วเลขหยัง
เอ็กซี่แล้วตัวแหละ
ศูนย์ เลขที่คือเลขเจ็ดไอ้
<laughs>
มีหยังคือกลับ
บอกคือบ่มี
โอ้ยเลขสองเด้ออันเนี้ยเอ้ยอย่าไปว่าเลขสี่ได้เลข
หัวลงจังซั่น
เอ๋บอกโอ้เลขสอง
สอง
พอแล้วพอมีหยังคือกลับหัวลงจังซั่นว่ะ
จักจักแล้วโหโอ้เลขสองแม่น
บ่แม่นเลขสองกับเลขศูนย์ข่อยว่า
แม่น เลขสองก็เลขศูนย์แม่นแม่นอยู่เฮ้ย
แม่นบ่เจ้าว่า
อืม
โหงอกว่าจังซี่นะ
แม่นเยอะเลยนะ
เนาะ
นะโหงอกมาจังซี่นะ
สองศูนย์ สองศูนย์
บ่แล้ว นะอยู่ดอนนี้นะดำมันเราบ่เห็นโหงอก
อืม
แม่นแม่นแม่น
อ่า
มันจุดคักโพด
อืม
โอ้ใช้เวลาโดนให้ทูบอันนี้
อืม
ไม่แต่โดนแล้ว ยังบ่ใหม่
เพิ่นต้องเขียนให้ชัดๆเพิ่นค่อยๆเขียน
อืม อืม คันเพิ่นสิให้เฮาอันนั้นอีหลีกะอันนั้น เอายับไปเฮ้ยสิเอาดอกไม้ไปบังไว้อั่น
อันใด บังได้
คุณนะ
เจ๊ตังก็นั่งลงแน่
เอายับไป
บ่
ไม่ยืนหลาย
โอ้บุญธรรมจากไทยบ่ <laughs> ผู้ค้าก็ขอโทษค่ะ <laughs> เจ้าโซ่ผู้เดียวก็บ่ได้พี่น้องต้องปั่นกัน เอาละเฮ้ยผู้ใดอยากได้ก็ไปเปิดเอาเลขอยู่หันละ อ้าวบาทนี่ซัดบ่ไม่ดีนเฮาซัด อ่ะเห็นแล้ว ไปละ ไปบ่ ไปไป มันไปตั้ง
แนมไกลๆนึกว่าเลขสี่บ่แม่นเนาะเป็นเลขสองเนาะ
บ่แม่นเลขสองอาเจนเพราะว่าเลขเจ็ดโหหาง
เลยค่ะ
โหเพราะแล้วมันอยู่ในโหละเอาเลขสอง
เดี๋ยวขยับกล่องก็ได้พี่น้องชมนะคะตอนนี้เดี๋ยวแอดเดี๋ยวรอเลขธูปก่อนนะคะ เพราะว่า เลขธูปตอนนี้ได้ได้เลขหยังก็แม่สี
สองศูนย์เท่าไหร่สามมันได้ลงออกมาอยู่ตัวที่สาม
ตัวสุดท้ายนี่ยังพันได้ออกเนาะ
รอ
นะคะ สำหรับเอ่อตัวเลขอยู่ผา อยู่ถ้ำนะคะอยู่ถ้ำแกบนะคะท่านผู้ชม อยู่อยู่หน้าผาหินนะคะ เห็นสามหากับสามหกเนาะแม่สี
เนี่ย
แต่ว่าแอดเจต่างเห็นมีเลขหนึ่งพร้อมนะคะแต่ว่าบ่รู้ว่าจะเป็นสามหนึ่งห้าหรือว่าอาจจะเป็นสามหนึ่งห้าหรือว่าสามหนึ่งหกก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชม คิดว่าหนึ่งน่าจะมานะคะ โดยส่วนตัวของแอดมินเองนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวทายบริเวณให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนนะคะว่าเราอยู่ในสถานที่นี้ก็คือ
ห้าบ่บาท
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นละพี่น้อง ทายให้เบิ่ง
ห้าอยู่
เพิ่นเป็นธรรมได้พี่น้อง อันนี้นะสิเป็นหน้าผานะคะ
สองกับศูนย์ชัดเจนเนาะ
ครับ
หน้าผาพี่น้องเป็นผายื่นออกมา
โอ้หาแน่ๆวะ
ห้าสามอาเซียน
อภัย อาจจะเป็นหา
ห้าบอก
มันนี้พา เอฟซีแฟนคลับแฟน
แต่ว่า
เดี๋ยวเขาไปเขียนแล้วกัน
ช่องนะคะมาขอโชคลาภกับภูมิเจ้าที่ นะคะวัด
กอบก็มักมาไปกินเลย
ถ้ำแกลบบรรพตสันติวันนะคะวัดบรรพตสันติวันนะคะสมัยก่อนก็เอิ้นวัดถ้ำแกลบนะคะท่านผู้ชม
กินหา มักเลยเลยก็
พี่น้อง
กิน
ทางเทิงน่ะเป็นถ้ำ แอดกับบ่รู้คือกันฝันเห็นงูอยู่สองมือแล้วค่ะท่านผู้ชม เอามีคนเอาหันเอานี้มาไว้
เขาว่าใจเขาใหญ่เตะ
ฮะ
เขาใหญ่
เพิ่นเคยโชคดีเนาะ
ไผ แต่บ่
เขาใหญ่
แต่เฮานี่บ่
เขาใหญ่เตะบันบุ้งนะ
แต่ ฮะโอ้คือออกแล้ว
เทพเตะน่ะนะ
เทพแต่น่ะบ่โอ้เราเคยมาบ่สิ
เรามาตลอดเนาะ
เอ๊ะบ่
กับอันมีอีตาอย่างเกาะแม่เขาอีอันนั้นนะแม่บักลูหั่นนะ
แม่บอกโลเขาเลยเนาะ
แม่บักลูมีตาเด็ดตาอย่างเกาะ
โอ้เราเคยมาขอโชคอยู่นี่บ่
ตาอย่างเกาะแม่เขาอีอัน อีอย่างเกาะอันนั่นเลยเขาแย่ได้นะนะ
โอ้บ่จักชื่อเขา
เรารู้จักซื้อเขาเขากับเขาแย่แสนบันบุงเหรอนะ
อืมเพิ่นเคยมาขอโชคอยู่นี่บ่สิ
เรามาแต่เขามาขอโชคขึ้นมาอย่างนั้นเราเขามา
แต่เขาลงมานี่บ่
เราก็จอดหันเราขึ้นมาหน่อยแม่ดิ
โอ้
เขาแย่เตะนะเทพเตะ
อืมอืมอืม
อายดิไอ้เซน
เลขห้าบ่ครับ
เรียกหยัง
แมน
สองศูนย์ห้าเนาะ
แมน
สองศูนย์ห้าบ่แม่สี
ห้าน้าแม่บีมาเบิ่งกับน้องห้าคือสามเนาะห้าเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งกันดูแม่ดีมว่าเป็นตัวใดนะคะเดี๋ยวแอดขึ้นหน้าจอให้นะคะท่านผู้ชม
สองศูนย์ห้าเนาะ เนาะ
สองศูนย์ห้า
นั่นนะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะคะอยู่เอ่อวัดบ้านเฮากะเคยเขาห้าน้อยสามพี่น้องแม่ตะเคียนที่เพิ่นเอามานะคะที่เพิ่น ขอมานะคะจากเอ่อไทบ้านเนาะพี่น้อง
เนาะ
เขาทั้งสามโตเขาทั้งสามห้าน้อยเลยนะคะท่านผู้ชม
นี่ก็ เออ
เอา ผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมก็ให้โชคให้มาเนาะแม่สีเนาะ
อ๋อให้โชคให้หมาเนาะ
จะได้เฮ็ดบุญน้ำกันนะคะ
ให้โชคให้หมา
สองศูนย์ห้า
นะคะอันนี้ก็เป็นตัวเลขนะคะ
โอ้เลขสวยแท้เนี่ยสามห้าสามหก
เนาะ
แต่ว่าเจ๊ตังขอเพิ่มเนี่ย สามหนึ่งห้าสามหนึ่งหกเร็ว เพราะว่าแอดเจ๊ตังเห็นตัวหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เห็นเห็นเลขหนึ่งนะแม่แม่สี
เนาะ
อันที่เราให้เจ้าฟังนั่น
สามหนึ่งห้า
แมนสามหนึ่งห้ากับสามหนึ่งหกนะคะ เพราะว่า เห็นอยู่ใน ฝ้าหินนั่นแหละ คิดว่าเพิ่นต้องหายแน่นอนเลยงวดนี้นะคะท่านผู้ชม
เจ็ดตังประเด็นสามหนึ่งห้ากับสามหนึ่งหก
เนาะ
เอาเด้อครับเด้อ
ก็พิจารณาไว้นะคะท่านท่านผู้ชมค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของ เอ่อถ้ำแกลบวัดถ้ำแกลบเนาะ ชื่อเต็มเพิ่นวัดบรรพตสันติวันเด้อพี่น้อง นะคะให้โชคให้หมาน แอดมีความรู้สึกว่า อยู่นี่ภูมิเจ้าที่เพิ่นเอิ้นมาเอาเลขไหม อีหลีได้แม่สี
เนาะ
แม่นข่อยมีจิตสัมผัสแต่ข่อยรู้สึกว่าจังสัน แต่ว่ากะคือต้องหาคนที่เพิ่น อยากมานำเฮานั่นแหมกะมื้อนี้มากับเพื่อนนะคะ อยู่มากับแม่สีมาขอโชคลาภ ก็ให้ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องให้โชคโชคมันหมานเนาะแม่สีเนาะ
จ้า
ใจรวมทำบุญน้ำกันเนาะ
สาธุเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
ครับเนาะสามหนึ่งห้าและสามหนึ่งหก
อันนี้เป็นเลขถูกเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เอาให้โชคให้หมานสุขุสุขคนนะคะ
อ่า
ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณ เอ่อแม่สีไพ่นะคะ ที่เพิ่นพา เอฟ ซี มาขอโชคลาภนะคะ ผู้ใดเขามากอะอย่าลืมด้วยพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะคะ โชคๆมันหวานๆเนาะแม่สีเนาะ
จ้าที่สิบหกนี่ละ
วันที่สิบหก
ธันวา สองห้าหกห้า
โอ้ย ย่างขึ้นมาแล้วเมื่อย ความดันขึ้นเลย
โอ้ยพญานาคมันก็สิคักเนาะนี่เนาะ
เฮ้ยเจอแล้วก็ชีพญานาคมาแล้ว
เวียนไปเวียนมาสององค์วะปูกับยาวะ
แต่เราเขาบ่มีงบ
มันมันใส่งบประจักหาแสนนี่ละข่อยว่านี่
ตัวละสองแสนห้า สองแสนห้าได้อยี่เด้
มันถือแค่สองแสน เพราะว่ามันยาว โอ้ย โอ้ยพี่น้อง พี่น้องคะ อุ้ยแม่สี เจ้าเมยก่อนเฮ้ย ไป ไปสุกๆมันหมานสุกุสุกคนพี่น้องคะ
นี่ดู มันมีลมผ่าน
อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ทุกการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดี